3ขั้นตอนการเทรนผู้หญิงให้เรามีบ้านหลังที่2ได้ก็คือการนอกใจผู้หญิงแล้วมีอีกคนนั่นแหละ
ไอ้ไลฟ์โค้ชคนนี้น่ะเหรอที่สอนให้มีบ้านที่สองนอกใจผู้หญิงอะคนเขาก็รักกันอยู่ดีๆแล้วแท้ๆเขาก็รักเดียวใจเดียวนี่มายุให้เขามีคนอื่นอีก
ช่วงนี้ปวดหลังแบบไม่มีสาเหตุใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ ผมมาปวดหลังแบบไม่มีสาเหตุเลยครับ3ขั้นตอนการเทรนผู้หญิงให้เรามีบ้านหลังที่2ได้ก็คือการนอกใจผู้หญิงแล้วมีอีกคนนั่นแหละ แต่ไม่ต้องกลัวมันจะผิดนะเพราะเนี่ยมันคือเป้าหมายของเรา เราจะต้องค่อยๆเทรนแฟนเราเริ่มต้นที่จะรักมันให้ได้ก่อน
นี่ดูอะไรเนี่ย ไอ้ไลฟ์โค้ชคนนี้น่ะเหรอที่สอนให้มีบ้านที่สองนอกใจผู้หญิงอะ ไม่รู้ว่ากล้าเรียกตัวเองว่าครูได้ยังไง สอนผู้ชายให้ทำเรื่องผิดๆต่อผู้หญิง นี่ก็เคยได้ยินมาหลายเรื่องแล้วนะ ความคิดแต่ละเรื่องเนี่ยไม่ได้สักเรื่องเลย คนเขาก็รักกันอยู่ดีๆแล้วแท้ๆเขาก็รักเดียวใจเดียวนี่มายุให้เขามีคนอื่นอีก ไอ้คนพูดเนี่ยมันเคยคิดบ้างไหมว่าคำพูดของมันเนี่ยจะทำให้ครอบครัวคนอื่นเขาแตกแยก ลูกก็ต้องมาเห็นว่าพ่อเนี่ยมีคนอื่นนอกจากแม่ คิดแล้วสงสารผู้หญิงจริงๆเลยอะ หรือนี่ก็อย่าหาดูอีกนะปิดไปเลยไม่ต้องดู
โอเค ปิดก็ได้
ลองมาทำตามกันดูนะครับลูกศิษย์ของครูกันทุกคน วันนี้ขอตัวก่อน โอ้ย ทำไมปวดหลังวะ ทำไมช่วงนี้ปวดหลังแบบไม่มีสาเหตุเลยวะเนี่ย หรือว่า ยืนอัดคลิปนานไปหน่อยอะ โอ้ย แต่เดี๋ยวมีไลฟ์สดตอบคำถามลูกศิษย์ต่อนี่หว่า โอ้ย โทรศัพท์ โอ้ย ทำไมปวดหลังแบบนี้วะ โอ้ย ใครมีคำถามอะไรเนี่ยถามครูมาได้เลยนะครับ เฮ้ยมีคำถามมาแล้ว มีคำถามหนึ่งนะครับน่าสนใจมากลูกศิษย์คนหนึ่งถามมาว่า ขอวิธีหลอกฟันผู้หญิงแล้วทิ้ง โห คำถามเนี้ยโดนใจครูมากเลยอะ เอางี้ถ้าฟังไลฟ์นี้จบแล้วเนี่ยรับรองเลยว่าทำตามกันได้ทุกคนแน่นอน เดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์สิ
ครูครับ ผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังครูใครล่ะครับ แฟนหรือเปล่า
ผู้หญิงข้างหลังเหรอ ไม่มีนะ ใครอะ
แฟนครูสวยจังครับ ผมขอวิธีหาแฟนสวยสัก10 คนหน่อย
โห แฟนอะไร ครูเนี่ยยังไม่มีแฟนเลยครับโสดสนิท
ไม่ใช่แฟนแต่ขี่หลังกลางไลฟ์สดเลยนะครับ
งั้น วันนี้ครูขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ส่วนวิธีหลอกฟันผู้หญิงเนี่ยเดี๋ยวครูมาบอกทีหลัง ใครวะ
มา อยากรู้เรื่องอะไรเปิดไพ่มาเลย3ใบ อาฆาตเครียดแค้น เอาคืน มีปัญหาสุขภาพ ไม่เคยมีใครเปิดไพ่แม่หมอมาแล้วแย่ขนาดนี้เลยนะ เจ้ากรรมนายเวรเขากำลังมาทวงคืน ช่วงนี้ปวดหลังแบบไม่มีสาเหตุใช่ไหมล่ะ
เออ ใช่ครับ ผมมาปวดหลังแบบไม่มีสาเหตุเลยครับ
ไปทำอะไรใครมาไว้ล่ะ เขาไม่ปล่อยไว้ง่ายๆหรอกนะ
ไม่นะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรใครไว้เลยนะ
งั้นก็หยิบไพ่มาอีก1ใบ เนี่ย ชัดเลย ไพ่ขึ้นผู้หญิง ไปทำอะไรผิดกับผู้หญิงมาหรือเปล่า
เออ กับผู้หญิงเหรอครับ ก็มีบ้างครับเช่นนอกใจ มีกิ๊กฟันแล้วทิ้งอะไรพวกเนี้ยครับ มันก็เป็นเรื่องปกติของผู้ชายอยู่แล้วอะ มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
นั่นแหละเขาถึงมาตามทวงคืนไง
โห ว่าแล้วเชียว ไปไหนมาไหนนะครับ ก็มีแต่คนทักว่ามากับผู้หญิงตลอดเลย
ตอนเนี้ย นิมิตแม่หมอบอกว่าขึ้นมาสองชื่อ ชื่อแรก เป็นผู้ชาย ชื่อเริ่มต้นด้วยยอยักษ์ ชื่อโย ส่วนอีกคน เป็นผู้หญิง ผมยาว ชื่อ ปอ แม่หมอไม่รู้หรอกนะว่า คุณรู้จักกับสองคนนี้หรือเปล่า แต่ว่าสองคนนี้เนี่ยแหละที่เป็นสาเหตุทำให้คุณปวดหลัง ถ้าทำผิดไว้ก็ไปแก้ซะนะ
คนแรกเป็นผู้ชาย คนเนี้ย ต้องเป็นลูกศิษย์เราแน่ต้องใครสักคนแน่นอน แต่คนที่สองนี่ดิ เป็นผู้หญิง ชื่อปอ คนเนี้ย ไม่ใช่ลูกศิษย์แน่ ไม่รู้จักเลย งั้น ต้องไปหารายชื่อจากคนแรก ไหน มีลูกศิษย์คนไหนชื่อโยบ้างวะเนี่ย เฮ้ย นี่ไงโย จำได้แล้ว โทรนัดมาที่นี่ดีกว่า
สวัสดีครับครูกัน
โย ครูมีเรื่องจะถามอะ แก รู้จักผู้หญิงที่ชื่อปอไหม
ปอเหรอครับ เอ่อ ปอเป็นแฟนผมเองครับ
โห ที่แท้ก็แฟนแกเหรอเนี่ย แล้วตอนนี้แฟนแกอยู่ไหน ฉันอยากคุยกับแกทั้งสองคนเลยอะ
คือว่าปอเขาไม่อยู่แล้วอะครับ ปอเขาเสียไปตั้งแต่3 เดือนที่แล้วแล้ว
ฮะ เสียแล้วเหรอ
ครับ ผมเป็นต้นเหตุที่ทำให้ปอเขาตรอมใจเองครับ จ้า พี่ก็คิดถึงน้องแพรวาเหมือนกันนะครับ พี่เนี่ยอยากเจอจนอดใจไม่ไหวแล้วว่า เดี๋ยววันนี้พี่ไปหาได้ปะ จริงนะ
คุณคุยกับใครคะ
ผมคุยกับน้องแพรวาเป็นแฟนในคนของผมเอง
แฟนอีกคน หมายความว่าคุณนอกใจฉันเหรอ
มันก็เป็นเรื่องปกติปะที่ผมจะมีใครอีกคนอ่ะไม่เห็นแปลกอะไรตรงไหนเลยนี่
ทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เนี่ย คุณเคยเกลียดเรื่องพวกนี้มากนี่ เมื่อก่อนคุณก็ไม่เคยนอกใจฉันเลยด้วยซ้ำอะ เพราะครูกันอะไรนั่นใช่ไหม ที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้อะ ฉันยอมรับเรื่องพวกนี้ไม่ได้หรอกนะ
โอ๊ย ยังไงคุณก็ต้องยอมรับเรื่องพวกนี้ให้ได้ แล้วคุณก็ต้องชินกับมันด้วย คืนนี้ผมจะไปนอนกับแพลวส่วนคุณก็อยู่บ้านนี้ไปแล้วกัน
ไม่นะโย โย แกต้องทำให้ชีวิตฉันมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ ฉันก็จะทำให้แกทุกข์ทรมานไปตลอดชีวิตเหมือนกัน ฉันจะตามจองเวรจองกรรมแก จนกว่าชีวิตแกจะจบ คู่กัน
ตั้งแต่ที่ผมออกจากบ้านวันนั้นอ่ะผมกลับมาผมก็ไม่เจอหน้าปออีกเลยครับ ผมเป็นต้นเหตุที่ทำให้ปอเสียใจแล้วก็ทรมานจนต้องตรอมใจอะครับ
นี่ แกรู้ไหมว่าครูเนี่ยไปดูหมอดูมา แล้วหมอดูบอกว่าครูอ่ะมีเจ้ากรรมนายเวรติดตามตัวอยู่อ่ะ แล้ว ถ้ามันเป็นกรรมของแกเนี่ย ทำไมปอไม่ไปตามแกอ่ะทำไมปอต้องมาตามครูด้วย
ตั้งแต่ปอไม่อยู่อ่ะชีวิตผมแย่ลงทุกวันเลยนะครับ จากผู้หญิงที่เคยคบ5-6 คนอ่ะตอนนี้ก็ไม่มีใครเขาคบผมเลยอ่ะ แถมผมยังโดนผู้หญิงพวกนั้นปอกลอกอีกนะครับ มันคงจะเป็นเวรกรรมที่ผมเคยทำกับปออ่ะ ครูครับ ผมว่า ครูเลิกทำแบบนี้เถอะนะครับ มันต้องมีผู้หญิงอีกหลายคนอ่ะที่ต้องมาเจ็บช้ำน้ำใจเพราะการกระทำของผู้ชายแบบเราอ่ะ
แม่หมอครับ ผมรู้แล้วนะครับว่าเจ้ากรรมนายเวรที่ตามผมอ่ะ คือคนชื่อปอจริงๆด้วย แม่หมอมีวิธีช่วยผมไหมครับ ผมกลัวมากเลยอ่ะ
ช่วยไม่ได้หรอก กรรมใครกรรมมันแม่หมอจะไม่เข้าไปยุ่ง